ป่าโปร่งเว้นว่างให้แดดลอดผ่านลงมาเป็นระยะ แสงสีทองส่องเป็นลำยาวสวยไล่กันไปเป็นทิวแถวแลงามตา ชายทั้งสามสอดส่องหาร่องรอยหรือความเคลื่อนไหวต่างๆที่อาจจะนำไปสู่ตัวของเสือร้าย เส้นทางอันคดเคี้ยวนำพาให้ทุกคนเดินตัดลงไปสู่ลำธารต้นน้ำผู้ให้กำเนิดแม่น้ำใหญ่หลายสาย ความเย็นสดชื่นทำให้รูม่านตาเบิกกว้างราวกับเป็นการเชื้อเชิญให้ชมทัศนียภาพอันงดงาม ชายหาดที่มีกรวดทรายต่างขนาดเผยให้เห็นลีลาของธรรมชาติอันหลากหลาย ฝูงผีเสื้อนับสิบนับร้อยตัวบินว่อนทันทีที่เหล่าชายเดินผ่าน เสียงน้ำเย็นใสกระทบกับโขดหินดังคล้ายกับกรวดแก้วร่วงกราว มันนิหนุ่มนั่งคุกเข่าวักน้ำล้างหน้าเพื่อผ่อนคลายความแผดร้อน แต่แล้วสายตาของชาวป่าก็เห็นในสิ่งที่ชาวเมืองอย่างนายอำเภอไม่เคยสันทัด เฮ้ยสูสู รอยตีนไอ้ร้ายใหม่ๆเลย เออจริงด้วยว่าเราเร่งฝีเท้าหน่อยดีกว่านาย ได้สิพราน แต่เราต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะ ทั้งสามก้มลงตรวจสอบอาวุธของตัวเองก่อนที่จะออกกึ่งเดินกึ่งวิ่งเพื่อตามเสือร้ายตัวนั้นให้ทัน แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ไม่ประมาทเพราะรู้ตัวดีว่าเสือเป็นสัตว์ที่ฉลาดและมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเส้นทางโล่งเตียนยิ่งทำให้ร่องรอยของเสือยิ่งชัดเจน ทุกคนพยายามเข้ามาชิดกัน เพื่อช่วยกันระวังการจู่โจมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เสียงคันลังลูกเลื่อนจากปืนของนายอำเภอ ดังพอๆกับเสียงหัวใจเต้นระสำไม่เป็นจังหวะ แต่แล้วเพียงอึดใจเดียวนั่นเองมันนิเจ้าป่าก็ยกมือเป็นสัญญาณบอกให้หยุด ช้าๆข้างหน้าโน่นเห็นไหม ไอ้ไข่ดำชี้ให้ชาวคณะสังเกตดูราวป่าเบื้องหน้า ภาพของนกที่บินว่อนออกมาจากพุ่มไม้ รวมไปถึงเสียงอันเงียบสงัดของป่า บ่งบอกให้ดูได้ทันทีว่ามีสัตว์ร้ายหรืออะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกล ป่าแตกทุกคนระวังตัวด้วย พลานบ่าวกล่าวอย่างเข้มขรึม ก่อนที่จะสาวเท้าย่างสามขุมไปข้างหน้าพร้อมด้วยปืนลูกซองคู่ใจ นายอำเภอและมันนิหนุ่มยกอาวุธของตนขึ้นในท่าเตรียมยิงเช่นกัน สายลมพัดโบกพลิ้วปะทะใบหน้า ความเย็นสบายพาใบไม้ลู่เอ็นไปมาแต่ไร้เสียงของนกกาหรือสัตว์อื่นใด ทั้งสามพยายามย่องเข้าหาดงไม้ทึบนั้นอย่างระมัดระวัง แต่แล้วในนาทีนั้นเองกระแสลมก็พลันเปลี่ยนทิศ และพัดไล่มาจากด้านหลังของชาวคณะ พลานบ่าวรู้ดีว่านี่คือสัญญาณแห่งอันตราย และมันก็เป็นไปตามที่เขาคาดคิดไว้ไม่มีผิด บรรลัยแล้วพวกเราอยู่เหนือลมเฮ้ย เป็นวินาทีเดียวกันนั่นเองที่พลานบ่าวกำลังกล่าวกำชับ เสือลายพาดกลอนขนาดมหึมา ก็พลันพุ่งกระโจนออกมาจากดงไม้รกพร้อมแยกเขี้ยวและหัวตะปบหมายหัวของพลานทันที แต่เคราะห์ยังดีที่พลานผู้ชำนาญไพร ยกปืนขึ้นบังเอาไว้ได้ทันการ นายยิงเลย เฮ้ยพรานปืนผมมีปัญหาโอ้ย นายอำเภอยกปืนขึ้นยิงแต่มันกลับไม่ลั่น จึงเป็นโอกาสให้เสือร้ายตัวนั้นพุ่งเข้าใส่เขาทันที แต่ด้วยไหวพริบและความคล่องตัว จึงทำให้สยามถูกกรงเล็บเสือตะปบทาแขนขวาของเขาเพียงเท่านั้น เสือลายพาดกรอนตัวร้ายเหมือนมีเป้าหมายเพียงต่อสู้เปิดทาง มันวิ่งหนีสวนทางย้อนกลับไปด้วยความรวดเร็ว ไอ้ไข่ดำที่รอท่า ถึงแม้จะบรรจงเป่าลูกดอกไล่หลังไปติดๆแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งเสือที่กำลังเผ่นฉิวได้ นายอำเภอพยายามตั้งตัวลุกขึ้นนั่ง จากนั้นก็ยกปืนสลัดปลอกกระสุนและยัดลูกใหม่เข้ารังเพลิง ก่อนที่จะยิงตามท้ายเสืออย่างเร่งรีบ กระสุนนัดนั้นลั่นออกไปตามปกติแต่มันพลาดเป้าเนื่องจากมีต้นไม้ขวางเอาไว้ ปัดโธพลาดเป้าจนได้เป็นไปได้ยังไงกันปืนนายออกจากใหม่สักขนาดนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกระสุนก็ใหม่แกะกล่องแก๊ปท้ายปลอกก็ทำงานปกติดูสิพราน นายอำเภอช่วยพยุงตัวพรานบ่าวก่อนที่จะส่งลูกกระสุนที่มีรอยเข็มแทงชนวนให้นายพรานดู ด้วยเหตุนี้ทั้งสามจึงเกิดอาการงุนงงและสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอสมควร ตั้งสติได้ดังนั้น ทุกคนก็รีบติดตามรอยเสือไปอย่างรวดเร็ว แต่ในวินาทีนั้นเองป่าด้านหลังของพวกเขาก็แตกกราวราวกับมีการโค่นต้นไม้ นายพรานและมันนิหันกลับไปมองสิ่งที่เป็นต้นเสียงแต่ก็ช้าเกินไปเสียแล้วที่จะป้องกันตัวหรือกระโดดหนี นายระวัง พลานบ่าวและไข่ดำกระเด็นลอยไปคนละฝั่งด้วยแรงชนของหมูโทนเขี้ยวงาม มันพุ่งตรงกระแทกขาของชายทั้งสองก่อนที่จะจู่โจมนายอำเภอเป็นรายต่อไป ด้วยความรวดเร็วและกำลังอันมหาศาล ส่งผลให้สยามล้มกลิ้งไม่เป็นท่า ทั้งสามร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ไอ้โทนเลี้ยวกลับมาเพื่อขวิดซ้ำ แต่คราวนี้สามหนุ่มคงไม่พลาดที่จะจัดการกับมัน พลานบ่าวและนายอำเภอยกปืนขึ้นประทับบา พริบตาเดียวกันนั้นก็ลั่นไกส่งกระสุนออกไปทันที เฮ้ย สยามและพลานบ่าวอุทานออกมาพร้อมกันปืนสมัยใหม่ลั่นไม่ออกอีกตามเคย หมูป่าที่เก็บคองอหัววิ่งตรงมาหาชายทั้งสามอย่างฉุนเฉียว มันนี้ผลักให้นายอำเภอและพลานบ่าวหลุดพ้นออกจากอันตราย แต่ตัวเขาเองกลับยืนเผชิญหน้ากับหมูเถื่อนตัวโตโดยเพียงลำพัง ไข่ดำเป่าไม้ซางใส่หมูป่าด้วยความคล่องแคล่ว แต่ลูกดอกอาบยางน่องกลับไม่ระคายผิวหนังอันหยาบกร้านและเต็มไปด้วยดินโคลน เสียงร้องงุดงุดเข้ามาใกล้ชายร่างเล็ก และเป็นอีกครั้งที่ตัวของเขากระเด็นกลิ้งไปนอนกองอยู่ข้างตัวนายพราน ไอ้ไข่เป็นอะไรไหม ก็เจ็บสิว่าถามได้ไอ้นี่หมูมันลำบากอันตรายเป็นบ้าเลย มันนิหนุ่มกล่าวเตือนสตินายพราน เพราะภาพที่เห็นตอนนี้คือร่างของหมูป่าตัวผู้ที่มีแผงหลังสีเทาเงินเขี้ยวงามโค้งกวัดแกว่งไปมาคล้ายกับจะเอาชีวิตชายทั้งสามให้จงได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุให้มันต้องลำบาก เพราะดวงตาข้างซ้ายของมันบอดสนิทด้วยฤทธิ์ของขนเม่นยาวราวกับคืบ คราบเลือดแห้งๆเปื้อนติดรอบดวงตาซ้าย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะที่ทุกคนสงสัยในตอนนี้คือเสือตัวนั้นเป็นผู้หลอกล่อให้หมูโทนวิ่งเข้ามาทำร้ายพวกเขาใช่หรือไม่ นี่อย่าบอกนะว่าไอ้ลายล่อหมูลำบากมาทางพวกเรา โธ่สูดูละครมากสิท่าเสือบ้าอะไรจะฉลาดปานนั้น อืมผมว่าเป็นไปได้นะ เมื่อครู่ตอนที่เสือเพ่นกระโจนผ่านผมแอบเห็นมันหันมาแยกเขี้ยวด้วย นายอำเภอกล่าวอย่างเป็นกังวล แต่นั่นก็นับเป็นการยืนยันในความฉลาดเจ้าเล่ห์ในตัวมันไม่ใช่น้อย แล้วในขณะที่ทั้งสามกำลังสนทนากันอยู่นั่นเอง หมูป่าที่กำลังบ้าเลือดก็พุ่งประชิดตัวและลงมือขวิดอย่างไม่สนใจสิ่งใด เฮ้ย นายหลบ พลานบ่าวผลักนายอำเภอไปข้างทางในขณะที่ตัวเขาเองกลิ้งตลบหล่นลงไปในลำธาร หมูป่าม้วนตัวกลับและออกวิ่งเข้าหามันนิอย่างรวดเร็วไม่แพ้กัน ไอ้ไข่ใช้ความคล่องตัวปีนขึ้นต้นไม้ราวลิงโลด เขาเป่าลูกดอกใส่ตัวหมูป่าเกเรตัวนั้นแต่ผลสุดท้ายผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนเดิม ไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายชั้นผิวหนังของเจ้าหมูป่าได้ โอ้ยจะบ้าตายหมูบ้าอะไรวะหนังเหนียวจริงๆอ้าวพี่ไข่เล่นยิงตูดมันแบบนั้นผมก็ซวยสิโธ่ให้ตายเถอะ นายอำเภอร้องลั่นในขณะที่หมูโทนผู้ดุร้ายเหลียววกกลับมาเพื่อพุ่งขวิดเขา กีบเท้าแข็งแรงและความเร็วที่มีมากจึงทำให้หมูตัวนั้นถึงตัวนายอำเภออย่างไม่ทันตั้งตัว ปัดโธ่โอ้ยไอหมูบ้านายอำเภอสบถลั่นในขณะที่คมเขี้ยวขนาดมหึมาก็พลันเฉี่ยวฟันขากางเกงของเขาไปในพริบตา รอยยางบอลซึ่งซึมกระซิกใต้ร่มผ้าทำให้นายอำเภอรับรู้ได้ถึงความเจ็บแสบและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เขาใช้จังหวะที่หมูวิ่งผ่านพ้นไป จึงแอบซ่อนตัวอยู่บนโขดหินสูงเพื่อฉวยโอกาสยิงตลบหลังหมูโทนเกเรอีกครั้ง สยามลั่นไกไม้ส่งกระสุนนัดใหม่เอี่ยมออกไป แต่นั่นไม่ได้ทำให้ความพยายามของเขาเป็นผลเลยแม้แต่น้อยกระสุนปืนกลับด้าน ไอ้หมูป่าบ้าเลือดยังคงวิ่งหลุนๆต่อไป และแน่นอนว่าเป้าหมายยังคงยืนอยู่ใกล้พื้นดินที่สุดก็คือ นายพรานซึ่งกำลังลนลานหอบคว้าสัมภาระขึ้นจากน้ำ ซึ่งภายในพริบตาเดียวหมูลำบากก็พุ่งกระโจนลงลำธารมาอย่างรวดเร็ว พรานมันมาแล้วระวังตัวด้วย แม่ไอ้หมูตัวนี้มันจะจองเวรกันไปถึงไหนวะ พรานบ่าวกรนด่าหมูโทนเสียงดังลั่น ก่อนที่จะวิ่งหน้าตั้งขึ้นริมตลิ่งแต่ช้าเกินไปเพราะหมูที่ว่องไวกว่ากลับขวิดสวนบั้นท้ายของนายพรานจนกางเกงขาดกระจุยเป็นทางยาว ปัดโธ่เอ้ยนี่มันกางเกงตัวเก่งของข้านะโว้ย นายพรานกล่าวอย่างเดือดดาล ก่อนที่จะหันกลับมาพร้อมปืนคู่ใจและลั่นไกออกไปในระยะเผาขน แต่ผลคือกระสุนด้าน โธ่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ พรานอย่ามัวแต่ด่ามันเลยวิ่งพรานวิ่ง นายอำเภอตะโกนร้องเรียกให้พรานบ่าววิ่งหนีข่มเขี้ยวหมูป่าที่กำลังพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว นายพรานใช้กำลังและเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีเพื่อวิ่งหน้าตั้งและหาที่สูงไว้หลบหลีกคมเขี้ยวมฤตยูนี้ เขารู้ตัวดีว่าหมูโทนตัวนี้ไม่ใช่หมูธรรมดาอีกต่อไป เพราะไม่ว่ากระสุนกี่นัดก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากกระบอกปืนทุกคนออกมาได้เลยแม้แต่น้อย พลานบ่าววิ่งหน้าตื่นตรงมายังต้นไม้ที่มันนินั่งพักอยู่ และเพียงครู่เดียวความคิดอันชาญฉลาดของเขาก็พลันเกิดขึ้นในชั่วพริบตา ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนทางรอดเดียวที่มีมาให้ในชั่วโมงนี้ ไอ้ไข่สูใช้ลูกดอกยิงมันเลยโว้ยเร็วเข้า เอาไอ้คนเมืองนี่สูก็เห็นอยู่ว่าขนาดปืนยังทำอะไรมันไม่ได้แล้วจะให้กูยิงมันกับลูกบิลานี่นะ ก็เออสิวะเร็วเข้าสิกูวิ่งไม่ไหวแล้วยิงเลยโว้ย โธ่สูก็หลบสิวะ มันนิทำตาลอยใส่นายพราน ในขณะที่ตนกำลังหาช่องทางเพื่อจะยิงลูกดอกอาบยางน่องออกไป หมูป่าที่บ้าคลั่งวิ่งเร็วเปลือจนแทบจะจับทางไม่ได้แล้วแต่ในวินาทีที่พรานบ่าวเอียงตัวให้นิดเดียว สายตาของชาวป่าก็ไม่พลาดที่จะเป่าลูกบิลาออกไปราวกับจับวาง หมูเถื่อนตาเดียวร้องลั่นออกมาเพราะลูกดอกอาบยางน่องปักจมหายเข้าไปในเบ้าตาข้างที่เหลืออย่างจังเบอร์ มันดิ้นเร่าทุรนทุรายเพราะความเจ็บปวดแสนสาหัส เฮ้ยไอ้ไข่สูทำได้ พี่ไข่พี่แม่นมากเลยสุดยอดจริงๆนายอำเภอและนายพรานกระโดดโลดเต้นไปมาด้วยความดีใจสุดขีด ไม่คิดเลยว่าจุดสำคัญอย่างดวงตาจะกลายเป็นเป้าสังหารสุดท้ายของมันนี้ หมูโทนดิ้นเป็นวงจนฝุ่นตลบ และหลังจากที่มันกรีดร้องอยู่นานพอดู ร่างสีเทาทมิฬนั้นก็หยุดแน่นิ่งลงพร้อมเสียงผ่อนลมหายใจฝืดยาว ทั้งสามรีบวิ่งเข้าไปดูผลงานอันแสนยากลำบากชิ้นนี้ หมูป่าเขี้ยวงามโค้งนอนจมกองเลือดซึ่งไหลออกมาจากดวงตา พรานบ่าวก้มตัวลงนั่งข้างๆซากหมูเถื่อน และสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างซึ่งนั่นเองทำให้ได้รู้ถึงสาเหตุของเรื่องหนังเหนียวของมัน มิน่าล่ะไอ้โทนตัวนี้มันแก่กล้าและเกเรได้ก็เพราะช้องนี่เอง ช้องช้องอะไรหรือพราน นายอำเภอกล่าวถามด้วยความสงสัย และเพียงไม่นานพรานบ่าวก็ใช้ปลายมีดง้างปากหมูป่าตัวนั้นเพื่อเฉลยข้อข้องใจ นี่ไงครับช้องหมูป่า หรือเส้นขนอาถรรพ์ที่เชื่อกันว่าจะทำให้อยู่ยงหนังเหนียวแบบที่นักเลงเขาพูดกันว่าฟันไม่เข้ายิงไม่ออกนั่นแหละครับ แม่งั้นสูก็เจอของดีแล้วสิวะไอ้บ่าว ดีกับบ้านสูละสิเจอลูกดอกสูเข้าไปจอดสนิทไม่เห็นหรือไง นายพรานหัวเราะร่วนเพื่อบ่ายเบี่ยงความวิเศษของทนสิทธิ์ชิ้นนี้ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นสิ่งของล้ำค่าหายากและมีความเข้มขลังอยู่ในตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จำเป็นจะต้องได้มาด้วยความเสน่หาของเจ้าตัว ไม่ใช่การเข็นฆ่าหรือช่วงชิงมาเช่นนี้ ดังนั้นช้องหมูป่าที่กองอยู่ตรงหน้าจึงนับได้ว่าเป็นเพียงชิ้นส่วนหนึ่งของหมูโทนเท่านั้นเอง ทั้งสามช่วยกันฝังร่างของหมูป่าตัวนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติความพิเศษของมัน แต่ถึงอย่างไรก็เป็นการยืนยันแล้วว่าถึงแม้จะเข้มขลังหรือวิเศษเพียงใดก็ย่อมจะมีจุดอ่อน และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดความศรัทธาหรือความเชื่อของคนเรานั่นเองที่ทำให้สิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้กลายเป็นจริงขึ้นมา เหล่าคณะเดินทางติดตามเสือร้ายตัวนั้นต่อไป ตามรอยที่ได้ทิ้งเอาไว้มากมายแต่ความประหลาดและพิสดารของป่าแห่งนี้ก็ย้ำเตือนให้ทุกคนต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว แน่นอนว่าหากเผลอใจลอยแม้แต่นาทีเดียว นั่นย่อมหมายถึงการบาดเจ็บหรือถึงกับชีวิตเลยทีเดียว ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไรมันยิ่งอันตรายทุกคนว่าไหม นายอำเภอเอ่ยขึ้นมาลอยๆขณะที่เดินย่ำดินโคลนผ่านป่ารกชื้นไปอย่างร้อนรน มันก็ต้องแบบนั้นแหละนายป่าทุกป่าก็ย่อมจะมีลีลาและความน่าทึ่งของมัน นายจะยกเลิกภารกิจครั้งนี้ก็ได้นะ ผมกับไอ้ไข่ยินดีที่จะทำตามนายทุกอย่าง โธ่ไอ้ผมก็บ่นไปอย่างนั้นแหละพรานหน้าที่ของเราคือกำจัดเสือตัวนั้นให้ได้และเหนือสิ่งอื่นใดชีวิตของพี่น้องประชาชนจะต้องสงบสุขเป็นปกติโดยเร็วที่สุด แม่ไอ้เราก็นึกว่าหมอเป็งสำคัญที่สุด <laughs> เสียงหัวเราะหาคลืนดังขึ้นทันทีที่คำพูดของไข่ดำสิ้นสุดลง ถึงแม้จะเป็นการพูดกลบเกลื่อนความตึงเครียด แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ชูใจนายอำเภอได้ไม่น้อย ร่องรอยของเสือที่วิ่งเพ่นหายลับไปตามทาง เผยให้เห็นคราบเลือดและการหยุดพักเพื่อเลียแผล ซึ่งคงจะเดาได้ไม่ยากว่าหมูโทนตัวนั้นคงจะมอบไว้ให้ก่อนหน้าคณะจะเดินทางมาเจอนั่นเอง เส้นทางรกทึบส่งให้รอยการเดินแหวกพุ่มไม้ใบหญ้าเปิดออกเป็นแนว ทุกคนต่างพากันเร่งฝีเท้าพร้อมทั้งตรวจสอบอาวุธประจำตัวของตนเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆอีก ทั้งสามย่ำเท้าโดยไม่พูดอะไรกัน ความมุ่งหวังเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขาคือ การพบเจอตัวเสือร้ายภายในเวลาก่อนพบค่ำ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พรานจอมไพรสังเกตได้นั่นคือความเงียบสงัดของป่าโดยรอบ มันเป็นสัญญาณบอกเตือนให้ทุกคนเฝ้าระวัง แต่แล้วในทันใดนั่นเอง เสียงคำรามของเสือขนาดใหญ่ก็ดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่งซึ่งอยู่ไกลออกไป เฮ้ย สู เรามาถูกทางแล้ว ไอ้ลายคงรู้ว่ามีพวกเราตามมา ก็แง่ละเราเดินเข้ามาทางเหนือลมมันรู้ตัวแน่นอน นายอำเภอถึงกับอึ้งในความเจนไพลของนายพรานและมันนี้ แต่ที่ประหลาดใจมากกว่านั้นนั่นก็คงจะเป็นเพราะความพิเศษของเสือโคร่งซึ่งสัตว์ที่มีจมูกไว อีกทั้งยังได้กลิ่นไกลเพียงเข้าไปอยู่ในระยะการสัมผัสของมัน ข้อนี้เองทำให้มันเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบแตกต่างจากสัตว์ล่าเนื้อโดยทั่วไป จมูกดีไม่พอมันยังฉลาดเป็นกรดซะด้วยสิ สยามบ่นพึมพำคนเดียว ขณะที่ไข่ดำและพรานบ่าวเดินย่ำเท้านำไประยะหนึ่ง ชายทั้งสามเดินตามกันเป็นแถวตอนเรียงยาวผ่านป่าดิบและหุบลึกไกลจากจุดเดิมนานพอสมควร พวกเขามั่นใจว่าเข้าใกล้เสือตัวนั้นอย่างไร้ข้อกังวล ความกันดารและรกทึบทำให้เสียเวลากับช่วงนี้มากเป็นพิเศษ กลิ่นเห็ดราอับชื้นโชยตามลมมาจนต้องเอาผ้าขาวม้ามาปิดจมูกเพื่อลดความวิงเวียน แต่เพียงพริบตาเดียวนั่นเองท้องฟ้าและบรรยากาศโดยรอบก็พลันมืดสลัวคล้ายมีใครปิดผ้าม่านลดแสง อ้าวทำไมอยู่ดีๆก็มืดละพราน นั่นสินายมันชักแปลกๆแล้วงานนี้ สูสูสูอย่าบอกนะว่าผีจะออกมาอีกนะ เฮ้ยอย่ามองกูแบบนั้นสิวะ มันนี้ผู้กลัวผีขึ้นหัวสีหน้าเหยเกทันทีที่พรานบ่าวหันกลับมามองด้วยความอ่อนใจ ทั้งสามค่อยๆเดินเข้ามาประชิดตัวกันโดยไม่ต้องนัดหมาย ความเงียบของป่า ทำให้ความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ แต่เพียงอึดใจต่อมาสายหมอกจางๆก็แผ่ปกคลุมมาจากหลากหลายทิศทาง อากาศจากเดิมที่ร้อนอบอ้าว บัดนี้กลับแปรเปลี่ยนไปเป็นหนาวเย็นเฉียบจนรู้สึกตัวได้ว่าขนแขนกำลังตั้งชูชัน และเหมือนจะเป็นระลอกใหม่ที่หมอกสีขาวจางๆพลันเพิ่มจำนวนจนหนาตาในที่สุด บัดนี้บรรยากาศโดยรอบไม่สามารถมองสิ่งใดได้ชัดเกินไปกว่าสองช่วงตัว นายอำเภอและพรานบ่าวดึงไฟฉายออกมาส่องนำทางเพื่อเดินออกไปให้พ้นบริเวณนี้ เอาละไอ้ไข่เดี๋ยวกูเดินนำเองเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดี โธ่ ไม่บอกก็รู้ทั้งมืดทั้งหมอกแบบนี้กูไม่เดินบากหน้าไปไหนแน่นอน พรานบ่าวเดินนำเถอะ เดี๋ยวผมระวังหลังให้เองไม่ต้องห่วง ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังและออกเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่สั่นละรัว ป่าที่เงียบสงัดไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย ลมหายใจของแต่ละคนดังลั่นราวกับว่าดนตรีซึ่งกำลังแสดงอยู่กลางป่าลึก ทุกย่างที่ก้าวเหยียบกิ่งไม้ใบหญ้า ดูเหมือนจะก้องกังวานเกินไป และนี่คงไม่ใช่อาถรรพ์ป่าธรรมดา ทั้งสามเดินงมทางอยู่พักใหญ่แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ ก็เหมือนยังวนกลับมาที่เดิม หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ก็คงต้องเพลี่ยงพล้ำให้กับสภาพแวดล้อมเช่นนี้ในที่สุด เฮ้อ ยิ่งเดินยิ่งไกล ไม่รู้ว่าเมื่อไรหมอกพวกนี้จะหายไปสักที พลานบ่าวโพล่งออกมาเพราะเริ่มเหน็ดเหนื่อย นายนายมีนาฬิกาหรือเปล่า ตอนนี้ผมกะเวลาไม่ได้เลย นายพรานยังคงพล่ามต่อไป ขณะที่ย่ำเท้าไปไม่หยุด แต่แล้วเมื่อรู้สึกว่าผู้ที่ร่วมเดินทางเกิดอาการเงียบผิดปกติ พรานบ่าวจึงหันกลับไปเพื่อขอความเห็น นาย อ้าวเฮ้ยนายไอ้ไข่ หายไปไหนกันหมด พรานบ่าวสะดุ้งโหยงพลางร้องเรียกนายอำเภอและมันนิไข่ดำด้วยความตกใจ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าของนายพรานในตอนนี้คือหมอกหนาทึบและความมืดอ้างว้างไร้การเคลื่อนไหวใดๆนายพรานปากป้องตะโกนเรียกทุกคนอยู่นานจนแสบคอ แต่ไม่มีผู้ใดตอบกลับคืนมาแม้แต่คนเดียว เมื่อเห็นท่าไม่ดีพรานบ่าวจึงตัดสินใจเอื้อมมือกลับไปที่สะเอว จากนั้นก็ดึงมีดหมอคู่ใจออกมาพลางกล่าวมนต์คาถา สาธุสักกะสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธัง พลานบ่าวท่องบนคาถาภาษาบาลีนานพักใหญ่ จากนั้นก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมปักมีดหมอใบเรียวลงบนพื้นป่าพลางสวดคาถากำกับอีกหลายคาบบท สายลมหัวด้วนพัดกันโชกอย่างรุนแรงและไร้ทิศทาง เศษใบไม้ใบหญ้าปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ เสียงหวีดหวิวของกิ่งไผ่ซึ่งสีกันไปมาชวนให้นึกถึงภาพของอสุรกายขนาดยักษ์กำลังร้องคำรามด้วยความแค้นเคือง หมอกที่เคยปกคลุมไปทั่วบริเวณค่อยๆจางหายไปพร้อมกับกระแสลม และเพียงไม่นานร่างของนายอำเภอพร้อมกับไอ้ไข่ดำ ก็เผยให้เห็นอยู่ตรงหน้า เอานายไอ้ไข่ลุกขึ้นเร็ว นายพรานรีบวิ่งเข้าไปหาร่างของเพื่อนร่วมทาง แต่แล้วเพียงเขาแตะตัวของนายอำเภอนั่นเอง ร่างกายของชายหนุ่มก็ค่อยๆจางสลายกลายเป็นเปลวไฟสีแดงลอยลุกโชติช่วงขึ้นมาจากพื้นดินอย่างช้าๆ พรานบ่าวผงะล้มลงกับพื้น จากนั้นไม่นานร่างของไอ้ไข่ดำก็เปลี่ยนไปเป็นเปลวสีแดงไม่ต่างกัน ปัดโธ นี่มันกลลวงหรือมนต์ดำอะไรกันใครนะทำกับพวกเราแบบนี้ พลานบ่าวสะบดลั่นเพราะภาพตรงหน้าคือรูปร่างของเหล่ายินหรือพูดผีที่ถูกสั่งการเพื่อใช้งาน มันลอยละล่องไปมาคล้ายแสงกระสือแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนไปเป็นเงาดำทะมึนซึ่งวนไปมาอยู่รอบๆราวป่า นายพรานไม่รอช้าคว้าปืนคู่ใจออกมาประทับบา ลั่นไกใส่วิญญาณร้ายทันที นายพรานมือฉมังลั่นไกสามนัดติดต่อกัน แต่นั่นกลับไม่สามารถทำอันตรายใดๆร่างเงาดำเหล่านั้นได้เลย ด้วยเหตุนี้พรานบ่าวจึงรีบวางปืนลงพร้อมทั้งยกมือพนมเพื่อบริกรรมคาถา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำสำเร็จ เหล่าเงาดำทั้งหลายก็เปลี่ยนสภาพไปเป็นดวงเพลิงสีแดงลุกวาบและพุ่งเข้าใส่ชายกลางคนอย่างรวดเร็ว ความเร็วและความรุนแรงจึงทำให้นายพรานหล้มกลิ้งไม่เป็นท่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าวิญญาณจำพวกยินจะสามารถทำร้ายคนด้วยกายหยาบได้ ด้วยเหตุนี้นายพรานจึงจำเป็นต้องดึงมีดหมอออกมาเพื่อใช้งานอีกครั้งหนึ่ง พรานบ่าวพนมมือจับมีดมาวางในง่ามนิ้วโป้งทั้งสองข้างก่อนที่จะรีบท่องสวดคาถายาวเหยียดด้วยถ้อยคำที่รวดเร็วเพราะฝึกฝนจนช่ำชอง และเป็นนาทีเดียวกันที่เหล่าวิญญาณร้ายก็พลันพุ่งเข้าใส่นายพรานเพื่อหมายจะเอาชีวิต เสียงกรีดร้องโหยหวนเกิดขึ้นทันทีที่คมมีดกรีดผ่านอากาศไปกระทบ แสงสีแดงวูบและจางหายไปในความมืดราวกับว่านี่คือการแสดงของหิ่งห้อย เสียงกรนด่าเป็นภาษาถิ่นฟังดูเครียดแค้นและอาฆาตเหลือประมาณ นายพรานผู้เรืองเวทนั่งลงกับพื้นพับเพียบก่อนที่จะนั่งสงบและหลับตาทำสมาธิ มาทางไหนพวกเอ็งกลับไปทางนั้นซะ พลานบ่าวกลดาด้วยน้ำเสียงอันข้นขลัง เขายกมีดขึ้นกรีดไปมาในอากาศ เสียงกรีดร้องยังคงทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงจังหวะสุดท้ายนายพรานก็หยิบก้อนหินกลมมนมาวางไว้กับพื้นและใช้ปลายมีดหมอจี้กดลงไป เสียงร้องไห้ดังระงมไปทั่วบริเวณ ความเกลี้ยกล่อมลดลงอย่างเห็นได้ชัด พวกเอ็งกลับไปซะ แต่ถ้ายังอยากจะลองดีกูจะสะกดวิญญาณไม่ให้ไปเกิด นายพรานตวาดลั่นป่า ก่อนที่จะออกแรงกดปลายมีดลงไปบนก้อนหินอีกครั้ง และเพียงไม่นานเสียงร้องโหยหวนต่างๆก็ดับสิ้นลง คงเหลือแค่เพียงความเงียบสงบและบรรยากาศที่เริ่มสว่างมีแสงของพระอาทิตย์ยามเย็นส่องฉายพอได้มองเห็นพื้นที่โดยรอบได้อย่างถนัดตา เฮ้ย นาย พรานบ่าววิ่งไปยังร่างนายอำเภอและมันนิ ซึ่งสลบไม่ได้สติ พยายามแก้ไขอยู่นานจนในที่สุดทั้งสองก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับอาการมึนงงราวกับถูกตีด้วยของแข็ง นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรือพราน อืมกระผมคิดว่ามีคนกำลังจ้องจะเล่นงานพวกเราด้วยวิชาไสยศาสตร์ครับนาย นายพรานรายงานนายอำเภอตามข้อเท็จจริงแต่ทุกคนก็ยังแปลกใจว่าเรื่องแบบนี้มาเกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร โอ้ยกูปวดหัวเป็นบ้าเลยนี่ อยู่ๆพอหมอกลงหนากูก็หน้ามืดเลย ใช่ใช่ผมเองก็เป็นแบบนั้น ไม่มีใครอธิบายอะไรได้เลยจริงๆนายอำเภอกล่าวเสริมคำของมันนี้ แต่แล้วเพียงพริบตาเดียวนั้นพรานบ่าวที่กำลังนั่งนิ่งก็โพล่งออกมาอย่างหวาดระแวง เฮ้ยหยุดนะ